มาดูกันค่ะว่าเครื่องสำอางจาก BY TERRY จะ work แค่ไหน มีของให้ลองเล่นหลายชิ้นเลย วันนี้จะมาแต่งให้ได้ 2 ลุคนะคะ แล้วบอกว่าแต่งง่ายมากจริงๆ ลุคแรกนะกานดาอยากให้ไปทางโทน nude ๆออกแนวเรียบหรู ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลงตัวนี้ค่ะ BY TERRY Cellular Rose CC Serum เดี๋ยวลงให้ดูก่อนครึ่งหน้านะแบบนี้นะคะ เนื้อมันจะเหลวค่อนข้างเบาแล้วเกลี่ยง่ายเลยนะ ทาแล้วจะรู้สึกว่าหน้า bright ขึ้นมากเหมือนกัน เทียบกับอีกฝั่งแล้วดูสดใสขึ้นนะ เห็นไหมคะ โดยเฉพาะทาใต้ตาเนี่ยใช้แล้ว work มาก bright ขึ้นเลย ขอเพิ่มความเป๊ะอีก layer หนึ่งแล้วกันนะคะ กับ BY TERRY ที่เป็นรองพื้น Hyaluronic Hydra นะ ตัวนี้เนื้อบางเหลวแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มผิว bright ตอนทาเนี่ยจะแห้งไวนิดนึงนะ ซึ่งต้องรีบปาดรีบเกลี่ยนะคะ แต่มันก็ไม่ถึงกับเกลี่ยยากนะ เรามาแต่งลุคแรกกันเลยนะคะ อันนี้เป็น Eye Shadow Palette นะคะ ชื่อ VIP Expert Paris Mon Amour Palette สีก็จะออกไปทางนูดชมพู โทนน้ำตาลโรแมนติกนี่นะคะ แปรงก็จะมี2หัวแบบนี้ ด้านนี้นะคะ เป็นหัวใหญ่หน่อยนะคะสำหรับ blend กับอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นหัวตัดนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้แต่งชิดเส้นขอบตานะคะ เราเริ่มจากอ่อนสุดเลยแล้วกันนะ ทาลงไปให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างก่อนนะคะ สีที่2นี่เราก็จะแต่งจากเส้นขอบตาก่อนนะคะ แล้วค่อยๆ blend ขึ้นไปเพื่อเพิ่มสีสันขึ้นมานิดนึง เพิ่ม inner liner สีน้ำตาลหน่อยนะ ให้ดูนัวๆนิดหน่อย ตาแค่นี้เลยนะคะ ง่ายมากสำหรับสีปากนะคะ เราใช้ BY TERRY Lip Balm นะคะ Hyaluronic Hydra Balm อันนี้นะคะ สีสวยเลย ชื่อ Tea Time นะคะ ก็จะใช้ลิปเนื้อ balm เนี้ย สีนูดๆละมุนมาก ถ้าลงบางๆอ่อนไป ก็ทาทับเพิ่มไปเรื่อยๆได้นะคะ ปากเนี่ยก็จะดูอิ่มขึ้นเลยนะคะ สีดูหรูมากนะ แค่นี้เลยค่ะ ลุคนี้อ่ะต่อไปนะคะ ส่วนลุคที่ 2 จะขอจัดเต็มบ้างอะไรบ้าง step แรกค่ะ ลง CC Serum เหมือนเดิมนะ ยังไงการลง base ก็สำคัญที่สุดนะคะ ในการแต่งหน้า จะคล้ายๆกับการลง primer แหละ แต่ว่าตัวนี้จะประทับใจเนื้อเบามากเลยนะ ผิวสดใส bright ขึ้นแบบไม่เช้าเอาอะต่อไปนะคะ ลงแป้งฝุ่น Hyaluronic Hydra Powder ด้วยความออกงานจริงๆ จังๆเนอะเราก็ต้องเพิ่มความเป๊ะด้วยการตบแป้งเข้าไปเลยค่ะ เนื้อนุ่มลื่น แล้วก็เบามาก ช่วยเซตให้รองพื้นอยู่ตัวติดทนนานและเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะกรีดอายไลเนอร์สีดำก่อนนะคะ เพื่อความปังกานดาใช้ Eyeshadow Palette อันเดิมนี่แหละ ตาของเราลุคนี้ขอแน่นๆ ที่ไม่ได้ใช้สีอะไรเยอะเลย เพราะใช้แค่สีเดียวจริงๆ สีเดียวจบเลยนะคะ มีมิติในตัวจบมาก ใครแต่งตาไม่เป็นเนี่ย ขอแนะนำเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้ลิปสติก BY TERRY Lip Expert Matte Liquid Lipstick สี Sweet Flamingo ตาก็แน่นขนาดนี้แล้วนะ ลิปสติกก็อย่าไปยอมค่ะ จัดสีแดงสดมาเลย ทาวนไปนะ เนื้อ matte แน่นๆ แต่ก็สบายปากนะคะ จบลุคจัดเต็มแบบด้วย item ที่ไม่กี่ตัวจริงๆนะ แถมแต่งง่ายมากๆด้วยนะคะ จะลุค soft หรือแน่นๆ ปังๆ เนี่ย BY TERRY ก็เอาอยู่รอดทุกลุคใครชอบลุคไหนก็ลองกันดูได้เลยนะคะ